สวัสดีครับ รายงานการผลการประชุมก.กลางวันนี้ครับ 1. คืบหน้าเรื่องสอบข้าราชการท้องถิ่น กรรมการสอบแข่งขัน กสท บอกแค่เพียงว่า ผลอุทธรณ์จากกรมบัญชีกลางเป็นบวก โดยมารยาทไม่ถามต่อ ขอให้ติดตามกันครับ ผลอุทธรณ์กรมบัญชีกลางจะแจ้งกรมท้องถิ่นโดยเร็ว รับทราบจากผู้แทนกรมบัญชีกลางที่เป็นกรรมการกลางด้วย แจ้งว่าจะรีบตามให้อีกที เพราะคนเกี่ยวข้องที่สอบ 400,000 กว่าคน พี่น้องคนในครอบครัว รวมแล้วเป็นล้านๆคนที่เฝ้ามองอยู่ 2. สำหรับสาวๆที่จะไปปฏิบัติธรรม เตรียมเฮครับ เดือนหน้าเมื่อรับรองรายงานการประชุม เอาประกาศเสาะไปเห็นชอบที่กจังหวัด ไปปฏิบัติธรรมกันได้เลย ตลอดอายุราชการ ครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า 1 เดือน แต่ไม่เกิน 3 เดือน โดยไม่ถือเป็นวันลา คำกล่าวของคณะกรรมการกลาง ทั้งของอบต. เทศบาล เมื่อวันที่ 25/09/2568